เอ้าไหนบอกว่ามึงไปซื้อ Scoopy มึงไปได้รถอะไรมา
One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับวันนี้ว่างทุกวัน Channel นะครับก็ผมช่างขวัญเดี๋ยววันนี้ ขอรีวิวรถลูกน้องหน่อย มันซื้อรถมาใหม่มันบอกว่า มันจะไปซื้อ Scoopy แต่ว่า มันไปได้อีกรุ่นหนึ่งมาเดี๋ยว ให้ดูครับว่ามันไปได้รถรุ่นไหนมาครับ โอมินี่ครับโฉมหน้าของเจ้าของรถ มึงไปซื้ออะไรมา
Scoopy
เอ้าไหนบอกว่ามึงไปซื้อ Scoopy มึงไปได้รถอะไรมา
เห็นรุ่นนี้มันแปลกดี
เท่าไหร่นะ 7,000
7,000
เฮ้ย
เรียกทะเบียน
เฮ้ยเล่มทะเบียนโอ้ ดูครับมันว่ามันจะไปซื้อ Scoopy เป็นเจ้าของคนเดียวกันไหม
เดียวกัน
เจ้าของคนเดียวกันแต่ว่ามันแปลกมันก็เลยเอา Jalato แต่ว่ามันก็แปลกจริงๆนะครับสวยสวยสวย แปลกดีเว้ย ดูเดี๋ยวผมดูไฟหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้า เหมือนแพนด้านะครับเหมือนหมีแพนด้า นี่ ไฟหน้ากับไฟเลี้ยวอย่างใหญ่เลย ทีนี้ นะ เดี๋ยวมาดูมีอะไรแปลกบ้าง นี่ครับพักเท้า พักเท้าเหมือนช้อนน่ะ เหมือนเราเอาช้อนน่ะนี่พักเท้า แม่งอย่างแปลกว่ะโอม มีหน้ามึงซื้อเนาะ นี่ พักเท้าครับดูพักเท้า อย่างแปลกเลย Jalato นี่ซูซูกิ Jalato อย่างแปลกเลยครับดูกันตกก่อนครับ นี่กันตกมีอยู่ ตรงข้างๆ แล้วก็ นี่ครับกันตกตรงข้างหลัง นี่ ดูไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟท้าย เหมือนถ้วยนะโอม ไฟเลี้ยวและไฟท้ายดูครับ
จาน
เหมือนยานอวกาศใช่ไหมโอม
ใช่
นี่ร้อยน่าจะ110มั้ง Jalato น่าจะ110 ซีซีเอ้ยร้อยประมาณนี้แหละ110 ซีซี Jalato เดี๋ยวดูหน้าปัด ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรถนะ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรถ แล้วก็นี่ หน้าปัดปึ๊บ ไฟเครื่อง สตาร์ทติดด้วย นี่เครื่องแน่นนะโอ้นี่ ไอโอมเอาไว้ขี่ไปทำงานครับ ดูพักเท้าดูที่วางเท้า แม่งดีไซน์สุดยอดรถไอโอม เท่าไหร่นะโอม 7,000
7,000
มึงไปซื้อ Scoopy แต่ไม่ได้ Scoopy มันเห็นไอ Jalato
เห็นรุ่นนี้มันแปลกๆ
เห็น Jalato มันเอา Jalato <laughs> ไอ้บ้า เดี๋ยวโอมไปลองขี่ดิ เดี๋ยวให้โอมไปลองขี่ ขี่ดีไหมวะ
One, two, three, come on!
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยไฟเลี้ยวใช้ได้ไหม เปิดดิ เฮ้ย เฮ้ยไฟใช้ได้ทุกที่นะนี่ ไอ้เบสยังหัวเราะเลย มึงซื้อรถอะไรมาไอ้เบส <laughs> ไอ้เบสยังขำเลยซื้อรถอะไรมาให้ไปซื้อ Scoopy มันบอกว่าไปซื้อ Scoopy แต่ไม่ได้ Jalato มานะ โอเคครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถแปลกๆอย่างนี้ให้ดูอีกนะครับตัวนี้แปลกจริงรถลูกน้องผมเองนี่หน้าตามันไอโอม เอาไว้ขี่รับสาว